เราอาจจะใช้เวลาในการที่ตามหาเราอาจจะใช้เวลาในการรอคอยนะคะ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันในเรื่องที่ เราจะเติมอะไรให้กับตัวเองได้ เพื่อที่จะส่งเสริมเราไปสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา ตั้งใจไว้ ตั้งความปรารถนาไว้ ตั้งเป้าหมายไว้ รู้สึกถึงมันได้ แล้วรู้สึกดีกับสิ่งที่เราตั้งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะทำให้เป็นความที่เข้าใกล้ไปสู่สิ่งนั้นได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น สบายขึ้นนะคะ ไม่ใช่ตั้งไว้เป็นเพียงแค่ความเลื่อนลอยนะคะ ความรู้สึกของเราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่เรามีต่อตัวเราเอง ความรู้สึกที่เรามีในการใช้ในแต่ละวัน ความรู้สึกที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของอัตโนมัติ เป็นความรู้สึกที่เรารู้ตัว เรื่องนี้เราต้องรู้ตัวก่อนค่ะว่าสิ่งที่เราเนี่ยต้องการให้มันเกิดขึ้น ต้องการให้มันสำเร็จ ควรจะมีสิ่งใดที่ช่วยส่งเสริม ช่วยเกื้อกูล ช่วยเติมให้เราสามารถทำได้ง่ายขึ้นและดีขึ้นนะคะ เรากำลังมาถอดรหัสกันในเรื่องของมุมมองที่เรามีคุณค่า ต่อตัวเราเอง ความรู้สึกที่เรา มองเห็น คุณค่าต่อตัวเราเอง ความรู้สึกที่เรายอมรับคุณค่าในตัวเราเองนะคะ เปรียบเทียบกันกับเวลาที่เรามองเห็นคนอื่น เรามองเห็นคุณค่าของคนอื่น เรามองเห็นความดี เรามองเห็นความเก่ง เรามองเห็นศักยภาพ เรามองเห็น ความน่ารัก เรามองเห็นความมีน้ำใจ เรามองเห็นความสำเร็จ เรามองเห็นรูปร่างหน้าตาที่ดีของเขา เรามองเห็นในทุกๆอย่างนะคะ ที่เราเลือกที่จะชื่นชมรวมแล้วสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าในตัวของคนอื่น ซึ่งเราทำได้ง่ายเลย เราทำได้ง่ายมาก แล้วเราก็จะเห็นง่าย เราก็จะเห็นชัดในทางเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเรากลับมาในที่ตัวเราอะนะคะ มาในที่ตัวเรา อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องของการคิด ไม่ใช่เรื่องของการที่เราอะค่ะ อ่านมา ไม่ใช่เรื่องของทฤษฎีค่ะ เรากำลังมาถอดรหัส ความรู้สึก ยอมรับคุณค่าในตัวเราเองง่ายๆนะคะ ตอนนี้เริ่มไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ลองยิ้ม บางๆให้กับตัวเองอะค่ะ ยิ้มอ่อน ให้กับตัวเอง <laughs> ยิ้มบางๆให้กับตัวเองก่อนนะคะ ช่วยทำให้ เหมือนกับดอกไม้เนี่ยบานออก เหมือนดอกไม้ที่อยู่ในแบนเนอร์นะคะ บานออกเหมือนใจของเราที่คลายลง แล้วมีความรู้สึกที่อ่อนโยนขึ้น นุ่มนวลขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆระลึกค่ะ ระลึกลงไปเลยนะคะว่า ตอนที่เราเล็กๆ เรายังเดินไม่ได้ แล้วตอนนั้นที่เราหัดเดินน่ะ ตอนนี้อาจจะจำไม่ได้นะคะ แต่อาจจะใช้ความรู้สึกที่เราเชื่อมโยงไปเห็นเด็กเล็กๆ อาจจะเห็นหลาน เห็นเด็กเล็กๆที่ เขาพยายาม ยืนขึ้นมาด้วยตัวเขาเอง ที่เขาล้มไปแล้วนะคะ ล้มแผะ ยิ้ม ลุก <laughs> ก้าว ล้ม แผะ ยิ้ม ลุก อันนั้นแหละค่ะ ความที่เป็นตัวเรา เราเริ่มความสำเร็จมาจริงๆก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ แล้วดูสิคะ ความพยายาม ความอดทนของเราอ่ะ อันนั้นล่ะเรียกว่าคุณค่าของเรา อันนั้นล่ะเรียกว่าความสำเร็จของเรา อันนั้นคือสิ่งที่เราได้ฝึกซ้ำๆจนกลายเป็นทักษะที่ทำให้เรา มีกล้ามเนื้อขา มีกระดูกที่เริ่มแข็งแรงขึ้น และเราก็สามารถเดินได้ในเวลาต่อมาโดยที่เราไม่ล้ม ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ เราสำเร็จ เรา อดทน เราพยายาม แล้วเราก็ฝึก เห็นไหมคะว่าเราเริ่มมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เราเริ่มมาตั้งแต่แรก แล้วสิ่งนี้เรามีอยู่แล้วอะค่ะ เริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเราเอง แล้วทำให้ใจของเราเนี่ยค่ะ เปิดกว้างขึ้น <coughs> ขอโทษค่ะ ยิ้มได้กว้างขึ้นนะคะ ใจเราเปิดกว้างขึ้นนะคะ แล้วเข้าไปสู่สภาวะที่คือเราสามารถยอมรับได้อย่างแบบเต็มหัวใจเลยค่ะ แล้วพอเราโตขึ้นมา เห็นไหมคะว่าเราสามารถที่จะรับผิดชอบตัวเราเองได้ เราสามารถแต่งตัวได้เอง สวมชุดนักเรียนได้เอง ทานข้าวได้เอง จับช้อนต่างๆได้เอง แล้วมีทักษะที่ชำนาญขึ้น แล้วเราก็เริ่มมีเสียงหัวเราะ เราเริ่มมีรอยยิ้มที่มัน น่ารักมากๆเลย ที่เป็นตัวเรา ที่เป็นแบบเรา เราคือเอกลักษณ์หนึ่งเดียวนะคะ ที่ไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องนำตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องเปรียบเทียบคนอื่นๆกับตัวเรา เพราะว่าความโดดเด่นของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน ความสามารถ ในแต่ละคนไม่เหมือนกัน เวลาที่เราเข้าใจเราจะยิ่งยอมรับคุณค่าในตัวของเราเองได้ยิ่งมากขึ้น ตอนนี้ยิ้มกว้างเลยนะคะ <laughs> ลองยิ้มกว้าง โอ้โห ใจแบบเปิดมากๆเลยค่ะ แล้วเราจะเห็นนะคะว่าไม่ว่าความที่เราเป็นนักกีฬา โหยิ่งนักกีฬานี่ยิ่งต้องชื่นชมคุณค่าในตัวเราเลยนะจำได้ค่ะเพราะว่าถ้านักกีฬาเนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบในการฝึกซ้อมหลังการเลิกเรียนเราจะต้องรับผิดชอบในการ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เราจะต้องรับผิดชอบตัวเองในการที่ ดูแลตัวเองให้แข็งแรงอันนี้เป็นมาตั้งแต่เล็กๆเห็นไหมคะถ้ายิ่งเป็นนักกีฬาด้วยเป็นนักกิจกรรมด้วยที่เราสร้างสรรค์และเรามีความสามารถ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวตอนนั้นคือในความเป็นผู้นำ นะคะนำตัวเองแล้วก็นำเพื่อนเนี่ยแหละค่ะในการเรียนไม่ว่าเราจะเรียนอยู่ในระดับชั้นไหนลองนึกดูนะคะหรือว่า เราเป็นกองเชียร์ก็เหอะโอ้โหกองเชียร์นี่ยิ่งต้องมีความอดทนสูงมากๆเลยเราเป็นอะไรก็ตามนะคะในสิ่งที่เราเห็นว่าสิ่งนั้นน่ะนะคะมันคือคุณค่าของเรา ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนทักษะต่างๆที่พอเราเรียนแล้วเราชอบใช่ไหมคะหรือว่าเราอาจจะมาเจอในสิ่งที่เราชอบในตอนที่เราเริ่มทำงานแล้วก็ได้ แล้วไม่ว่าทักษะไหนที่เราฝึกไปในระหว่างที่เราเริ่มทำงานเริ่มทำธุรกิจรวมไปทั้งเริ่มทำงานอดิเรกที่เราชอบเนี่ยนะคะหรือว่าการออกกำลังกายหรือกีฬาที่เราชื่นชอบสิ่งนั้นคือทักษะค่ะรวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันนะคะจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นสำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วมีลูกแล้วอะค่ะ การเลี้ยงลูกเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันเป็นทักษะที่แบบ ยอดเยี่ยมและมหัศจรรย์มากเพราะว่าไม่ได้เคยเรียนจากที่ไหนแต่เรารับรู้มาได้จากคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นทักษะของเราเหมือนกันนะคะส่งเสริมเราได้ถ้าหากว่าเราจะสร้างสรรค์มันออกมาเป็นงาน สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะมันก็คือสิ่งที่เป็นคุณค่าในตัวเราแล้วมีมากมาย เราจะเห็นว่าความดีความอดทน ความสามารถ การเรียนรู้ทักษะของเราเองเนี่ยแหละมีมากมายเลยและเป็นต้นทุนที่ดีสำหรับเราในการที่จะสร้างสรรค์ชีวิตต่อนะคะหรือทำสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วให้ดีขึ้นสร้างสรรค์จากทักษะที่เรามีเนี่ยออกมาเป็น passive income ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆในยุคสมัยนี้ ได้หมดแล้วเราก็จะสามารถที่จะไม่ต้อง มองหมายถึงว่ามองและรอคอยการยืนยันจากคนอื่นนะคะ ฉันดูดีหรือยัง ฉันเก่งไหมฉันควรจะทำอะไรจริงๆแล้วอะค่ะเรา รู้ดีที่สุดเลย แล้วนี่มันเป็นการที่เราอะค่ะ เข้าถึงความรู้สึกของคุณค่าที่สำคัญนะคะ ยอมรับตัวเองได้ ส่วนประสบการณ์ที่เราไม่ชอบ ประสบการณ์ที่เราอยากจะปฏิเสธ ประสบการณ์ที่เราไม่อยากให้มันมีขึ้นในชีวิตของเรา สิ่งนั้นมีคุณค่าทั้งหมดเลยนะคะ เวลาเราเข้าใจเรายอมรับได้ รู้ไหมคะว่ายิ่งเรายอมรับได้มากเท่าไหร่ในประสบการณ์ชีวิตต่างๆที่เราผ่านมา ทั้งที่เราชอบใจ ทั้งที่เราไม่ชอบใจ สิ่งนั้นล่ะค่ะคือคุณค่า ส่งเสริมในตัวเรามากยิ่งขึ้น และถ้าหากเราเข้าใจเราสามารถที่จะให้อภัยตัวเราเองได้อย่างหมดจดงดงาม ได้อย่างที่เบาสบายนะคะ เกิดเป็นกระแสที่เมตตากับตัวเราเอง แล้วมันจะทำให้เมตตาต่อคนอื่นๆ แล้วยิ่งส่งเข้าไปอีกค่ะ ส่งต่อไปยังความสำเร็จในสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เรากำลังทำ สิ่งที่เราอยากจะทำได้ง่ายขึ้น ได้เร็วขึ้น และนี่คือการลดระยะเวลาที่เราไม่ต้องมองหาอะไรอีกต่อไป เรามีอยู่แล้ว เราเริ่มมานานแล้วนะคะ เรามีมาตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำไปอะค่ะ ให้ระลึกรู้ให้ได้นะคะ แล้วก็ ยิ้มกว้าง <laughs> มาถึงตอนนี้ยิ้มกว้างนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆแบบโอ้โหโคตรภูมิใจในตัวเราเลยเนี่ย หายใจออกช้าๆ ยิ้มกว้าง <laughs> หายใจออกแล้วยิ้มกว้าง <laughs> นะคะ บอกรักตัวเอง แล้วรู้สึกชื่นชมตัวเราได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่าเรามีอิสระในการใช้ชีวิตของเรา ไม่ต้องตกอยู่ภายใต้อะไรสักอย่างเดียวนะคะ อิสระเกิดขึ้นตอนนี้จากการที่เราอะค่ะ ยอมรับคุณค่าในตัวของเราเองได้ และนี่คือสิ่งเล็กๆนะคะ ที่ อาจจะมองไม่เคยเห็นมาเลย เพื่อเติมความสำเร็จ ในสิ่งที่เราปรารถนาที่จะทำและกำลังทำอยู่ได้จริงๆนะคะ เริ่มที่ตัวเราค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราทุกคนทราบค่ะว่าทุกอย่างในจักรวาลนี้เป็นคลื่นพลังงานแล้วก็เป็นคลื่นความถี่ ดังนั้นในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยเราได้รับคลื่นเนี่ยต่างๆมากมายนะคะ จากการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลื่นความยุ่งเหยิงนะคะ คลื่นความคิด คลื่นที่มันสูงต่ำสูงต่ำเร็วๆ ซึ่งไร้ระเบียบ ก็จำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ปรับความสมดุลของคลื่นสมองแล้วก็คลื่นจิตของเราเนี่ยด้วยคลื่นเสียง Decode เนี่ยมีแบบสร้างสรรค์ออกมา อันนี้ชอบมาก <laughs> จะบอกว่าทำเองก็แบบชอบมากนะคะ สร้างสรรค์ออกมาซึ่งแตกต่างแล้วก็โดดเด่น ที่หาฟังได้แบบนี้เพราะว่าเป็นคลื่นที่สะอาด มีตัวอย่างนะคะของคลื่นให้รับฟังกัน ในทางเพจนี้นะคะใน YouTube ก็มีค่ะ ความยาวเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงเลย ใช้หูฟัง การฟังเนี่ยแนะนำคือไม่ฟังขณะขับรถ เนื่องจากว่าคลื่นสมองเราจะเข้าสู่คลื่นอัลฟาซึ่งทำให้ง่วงได้เร็วเดี๋ยวจะอันตราย ก็ฟังตอนที่เราผ่อนคลายสบาย แล้วใช้หูฟังนะคะ จึงจะมีประสิทธิภาพ เพราะว่าจะได้ทั้งคลื่นเสียง แล้วก็คลื่นความถี่ที่ปรับเข้าไป ในเซลล์สมองของเราในระดับจิตของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าฟังใน YouTube แล้วรู้สึกว่าชอบ มันช่วยได้จริงๆ ไม่จะบอกว่าช่วยได้จริงๆนะ แต่ละคนฟังก็ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องไปลอกการบ้านเพื่อนนะคะ ไม่เหมือนกัน เอาตัวเราที่แบบเราสบายแล้วเรามีความสุขอะ ถ้าชอบแล้วคิดว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่เรามีไว้เป็นเครื่องมือของเราประจำตัวไว้เนี่ยนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้ ส่งข้อความเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่ง บอกเลยว่าดีงามมาก ในอัลบั้มหนึ่งมี5 แทร็กนะคะ ในแต่ละแทร็กก็จะเป็นคุณสมบัติ ที่แตกต่างกัน โอ้เข้าไปฟังเหอะมันดีมากจริงๆ อันนี้ขอแนะนำนะคะ เรื่องคลื่นเสียงและคลื่นความถี่นะคะ ก็ขอบพระคุณเวลาทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ